เข่าให้กว้าง ปลายเท้าชี้หากัน หายใจเข้า หายใจออก เป็นการเปิดสะโพก ให้เหมือนบริเวณนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ห้า สี่ สาม สอง